น่ารักน่ารักไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้เอแต่เราโสดกะรอรอให้เธอมารักรอให้เธอรอให้เจอมารักมารักอ่าได้อยู่นะชัดอยู่นะ นะคผู้ให้ซัพพอร์ตช่วยซัพพอร์ต JO1 JO1 หน่อยได้ไหมครับหน่อยได้ไหมครับชัดเนี่ยผู้ใซัพพอร์ต JO1 JO1 หน่อยได้ไหมครับหน่อยได้ไหมครับเออ ช่วยซัพพอร์ต JO1 n นได้ไหมครับ้ครับผู้ชัดคุณผู้ชัดคุณพูดเลยช่วยซัพพอร์ต t r a support JO1 JO1 หน่อยได้ไหมครับหน่อยได้ไหมครับ